โอ้โห เสร็จน้ำพังหมดแล้ว
เดี๋ยวก็ค่อยเข้ามาเล่นก็ได้เคแหมยัง stream ไอ้นี่ อยากเล่นกับสามีว่านเถอะโอเคแคมป์มึงไปทำอะไรให้มึงสองคนได้กันแล้วใช่ไหม ฮะแคมป์ แคมป์มึงกับไอเคมีอะไรกันแล้วใช่ไหมมันถึงงอนมึงอะไรเงี้ยเป็นผัวเป็นเมียกันแล้วใช่ไหมตอบ
อืม มาแล้วปากดีเห็นไหมไอ้ ออน
คือแบบอะไรก็สู้ๆครับพี่แคมป์สู้ๆครับพี่แคมป์พี่แคมป์ครับสู้ๆครับคือทัวร์เห็นไปใต้เห็นมันกลับใต้ไปเนี่ย
ไม่น้องน้อง
ยินดีต้อนรับ
น้อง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 อยากพูดผมด้วยพี่
ไม่ต้อง ไม่ต้องพูด
อืมได้
ไป
อ้าวพี่แคมแมทแมทม่วงแล้วเหรอ
ไปแอบ ไปแอบกินกันมาแล้ววะเนอะ
พี่แคมแมทม่วงตอน
ทำไมนะ
แมทม่วงตอนไหนอะพี่แคม
โอ้ย สองสองสัปดาห์แล้วสองสามสัปดาห์แล้วสามสัปดาห์ที่ที่ที่สามมั้ง
ไป ไปอยู่เลนบนไปไม่ต้องมายุ่งเลนล่างเขาอยู่คนเดียวได้ไป
พูดเองนะพูดเองนะ
เออ อยู่คนเดียวได้นู่น
นี่ไงมันเวทอยู่เนี่ย ไปไม่ต้องมาไม่ต้องมาไปไปอยู่เรื่อยๆไป เพื่อไหมไอ้
ช้างกะโหลกกะลา
อาญาด้วยโอ้โห
ปล่อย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 ให้อยู่คนเดียวปล่อยให้อยู่คนเดียว
อยู่ได้แครี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หนียังมา มันมาสามตัวเลยเอาสามตัวล่างเอา ไหวไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อนกลางก่อนแป๊บนึง
เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงใครสูบกัญชา
หูดีหูตึงอะ แก่ไง
พี่บูโดนบูลลี่อะ
ไม่จริงๆ
ชวนแล้วก็ยิงไม่เล่นหรอกชวน
อย่างอื่นยอนยก
ชวนแล้วปฏิเสธ
ยกเว้นหูไง
แล้วจะเอามันลงไหมเนี่ยต้นเกมเนี่ยถึกขนาดเนี้ย อายะมั่งบัตมั่ง
ลงพี่ หยองว่ะ หนึ่งหนึ่งเมื่อไรย้อนหนึ่งหนึ่งเมื่อไรย้อน
โอ้ยเสียงอะไรใครเนี่ยเสียงเสียงเสียงมันแบบเหมือนไมค์ใครช็อตป่ะ คือเราเราเราเหิมเกิมเขาขนาดนี้เหรอ
มันอยู่นี่พี่
Our Slayer Lane Tower is under attack.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใหญ่ไหลใหญ่ไหลใหญ่ ใครใครพาไปไหนน้องเท้า
เวลสี่แล้ว
อ้าวชิบหายตายหมดเดี๋ยวเดี๋ยว
Our middle lane tower is under attack.
ไม่สี่ทีอ่ะ โอ้ทาร่าจีน มึงมึงนี่ห้าวอยู่ อ่ะ อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจะเย็นเสียงอะไรวะบัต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 เข้าป้อม บัตมันป้อมเอ้ยมึงอีห้านี่มึงเกินไปเปล่า
ตายมึงบัส
เอ้ยต้องมีครับด้วยต้องมีครับด้วย
ครับ เออ
เออ
หิวเหลือเกินถือว่าแบบต้นเกมถึกเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง ว่าจะไม่ร้อนแล้วเชียร์ เอาดาวน้องขึ้นมา
หนึ่งหนึ่งเป้าหนึ่งหนึ่งเป้า
ไม่ต้องมาท้าหนึ่งหนึ่งอะไม่ชอบ หนึ่งหนึ่งไปเล่นเอง
หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เอ้ยมาเร็ว โอ้โห เดินช้ามังกรจะตายแล้วเหลือสี่พันแล้ว
ใครเปิดข่าวฟัง ใครเปิดข่าวฟังใครเปิดข่าวฟัง
สามพัน สามพันแล้ว
ใครเปิดข่าวช่องสามฟังเสียง
สามพันแล้วสามพันเอ้ยสัตว์ไม่ทัน ไอ้เหี้ยครับรับไม่ทันครับ โอ้ยบักเข้าที่ผายครับงานเข้าครับ
เข้ามาดิปล่อยปล่อยปล่อยมันเข้ามาปล่อยมันเข้ามา
ถอยครับ ผมรอดได้ไงวะ โอ้เอาไม้จิ้มฟันมายิงเหรอเนี่ยแดงเลย
อันเนี้ยพี่ถามหน่อยพี่ปรึกษาหน่อย อันเนี้ยต้องออกมุรามาสะหรือว่าออกออกมอร์นิ่งสตาร์ดี
เอาตัวอะไรพี่ ผมจะตายหาพี่ ตีไว้หน่อย ถอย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  อยู่ในพุ่มนะเต็มเลยเต็มเลย ตีนเต็มเลย
แล้วมุรามาสะต้องออกวันนี้หรือพรุ่งนี้ดีปรึกษาหน่อย
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้แล้วแต่นะ
ออกเดือนหน้า
ออกเลยหน้าด้วย
ไอปอนชวนมาไหมวะ
แหมรู้ว่าคิดถึงหรอกแหม ใครเปิดข่าวฟังใครเปิดข่าวฟัง
เอ้ยถอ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 ยอยู่ตาลามา
เฮ้ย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 
เอาดิพี่เอาดิพี่เอาดิพี่
โทษทีนะปิดปิดก่อน ว้า
เราเยอะ
เลนมังกรระวัง
อืมตาย
<laughs>
An enemy has been defeated.
อืมก็มาก็มา
ตาลามาตาลามา
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed. Shut down. Your team has destroyed a tower.
อ่าใช้ปากให้แบบ
Your team has destroyed a tower.
โอ้
เฮ้ย
ไปเยอะนะไปเยอะนะลงไป
You have been defeated. An enemy has been defeated.
ก็แม่นเหลือเกิน
An ally has been defeated.
ตายหมดแล้วตาย
Has been defeated.
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย
อายะไปไหนมึง
เฮ้ยอย่าใช้อารมณ์เล่นดิเออคุยดีคุยดีไปไหนครับด้วยไม่ใช่เออ
ไปไหน ช้างตบแม่งเลย
Been defeated.
มีแม่งด้วยเออ
เอาไปไหนครับมึงเอ้ยไม่
ไม่มันต้องทำดีกว่านี้มันต้องเต็มที่กว่านี้พราว
ใช่ เอาช้างตีป้อมอีกเอาย้อนไปไหนวะ
ตายห่าไปแล้วครับตายห่าไปแล้วครับ
ย้อนไปไหนวะครับ ไม่มีประโยชน์เลยครับ ชิบหายแล้วครับถอยครับ
ก็เราบางไงสองคนน่ะ มันก็จ้องจะเล่นเราอยู่แล้วไปดาร์ดีกว่าเสียงเสียงเสียงเหมือนเสียง เหมือนเสียงไมค์ใครมันดังบุ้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 งอ่ะ โอ้
อย่างคนแบบ
เฮ้ย
นอนอะไรเงี้ย
เออเหมือนคนจมน้ำตายอ่ะ
มันเหมือนคนชักเป้าเลยอ่ะ
เออบัดไปนะกำลังไปกำลังไปช่วยช่วย
โอ้ยพี่ขอปิดลำโพงพี่ขอปิดลำโพงอ่ะ
อย่าไปยอมไม่บูพี่บูชวนเพลงดิ
เช็คไมค์หน่อยครับเช็คไมค์นะครับเหมือนเสียงบุ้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 ง
ไล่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 เฮ้ยเฮ้ย
Ally has been defeated.
โอมมายืนกับพี่ดีกว่าเหมือนบัตมันจะอยู่แถวเนี้ย โอมเป็นน้องโอมเข้ากันเลย บัตมันไปแถวไหนวะ นี่ไง พี่ยอมตายน้องพี่ยอมตาย
You have been defeated.
ช้างมันไม่ได้เรื่องเลยช้างอ่ะ แล้วกันหน่อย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 
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated. Double kill. An ally has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated. Victory!